พี่โฟสวัสดีครับ พี่ทีพี่อยู่ไหนเนี่ยมายังเนี่ยแล้วจะไปตอนไหนเนี่ย มึงหมายถึงพี่ทีใช่ไหมปื้มเซลอะ พี่โฟครับ สวัสดีครับคิดถึงนะครับไม่เจอกันนานแล้วนะครับสวัสดีครับคิดถึงครับ คิดถึงครับคิดถึงจริงครับไม่เราไม่เจอกันนานแล้วครับ เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับ ก็พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้กลับขอนแก่นแล้ว พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้กลับขอนแก่นแล้วเพื่อน สบายดีเหมือนทุกวันโอเคครับ <laughs> พี่เก่ง พูดอะไรเนี่ยในไลฟ์ พิมพ์อะไรครับเนี่ย มีแต่บักเบสได้เจอนัดมานัดวันมาเลยเพื่อนนัดมาเลยเพื่อนนัดวันมาเลยเพื่อน อ้าวเหรอครับผมนึกว่าเปลี่ยนชื่อผมนึกว่าเปลี่ยนแค่ชื่อครับฟอยจีมาหน่อยอันเก่าไปอ๋อโอเคครับโอเคครับพี่เก่ง ไม่รู้ไงนึกว่านึกว่าเปลี่ยนชื่อเฉยๆเอาเถอะมีแต่บักเบสได้เจอเหมือนเดิมมึงก็นัดวันมาสิ หน้าน้อย หน้าน้อยหน้าน้อย แต่กินน้ำเปล่านะ น้ำเปล่ากับน้ำอัดลม ไม่ดื่มละเลิกละ อยู่เป็นเดือนอะ อยู่เป็นเดือนสองเดือนอะ เลิกเบียร์ครับพี่สกิดเลิกแล้วครับ แบบนานๆทีได้อยู่ มาเรียแข่งเป็นไงบ้างน้อง เออมาเจอหน่อยหนึ่งลังจาก หนึ่งลังจากกูกูไม่กินกินโลดสู หนึ่งลัง เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเจอนัดนัดวันมาโลดสู เออแต่ตั้งแต่จบไปนี่กูก็ไม่เจอมึงเลยเนาะ ใช่ไหมใช่แหละ ไม่เจอเพื่อนเลยตั้งแต่จบไปไม่เคยเจอไม่ได้แบบเจอแค่เบสคนเดียว แล้วก็บอกอะไรวะจำไม่ได้ อันนี้ปิดเทอมหรือเปิดเทอมกันเนี่ย อ๋อหน้าน้อยอันนี้มึงปิดเทอมหรือมึงเปิดเทอมเนี่ย อ๋อ โอเคทำงานอะไรอ่ะ เออเดี๋ยวกูค่อยไปถาม ทีหลังนะ ไปแล้วครับทุกคน มาแค่นี้แหละมาแป๊บเดียว บ๊ายบาย เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ครับ มาไลฟ์ให้หายคิดถึง บ๊ายบายครับทุกคนจุ๊บจุ๊บ